เอาลุง
ไอ้ซีเอาลวดมามัด
เอา
มันมีคนจับหลายได้มือ
เออเอาเคเคเค
<laughs> สี่ต้นเฮ็ดอยู่สี่คนดิ
เคเคเค
ดีเลยเนาะ
รายการบ่
ดีเลย
คิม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 ล้างเครื่องมืออยู่ไหนเนาะ
แน่นอนเลยบ่
คิมอยู่ในรังนะมั้ง
ไหน
อ้าวหุ้ย
ใส่ดูล้างเครื่องมืออยู่ไหน
เปะอะไรเนาะ
เตะดีเลย
เฮ็ดหน่อยๆคนมันยังเปะ
พ่อนั่นเพิ่นเมื่อหรอบอกป้าแตน พ่อฟื้นนะเพิ่นเมื่อหรอบอก
เออบ่พื้นใส่บ่
จังหวะ
เป็นเมื่อลงคลิปบ่
เอา
บ่ต้องคีบบ่ต้องบ่ต้องคีบบ่ได้บ่
เอาหนู
บ่
เอานั่นไปมัดไว้ก่อนเดี๋ยว
เพิ่นไปหาหม่องลงคลิป
ตัดให้ ใส่ล้างเครื่องมือ
เขาก็ต้องสอนคลิปเด้อมัน
สี่โบยสี่เบ
เอากะซี่ใช้ก็อยู่หั่น
สี่โบยสี่เบอยู่
เอาเอ็นน่ะบัด
พ่อไป พ่อเราบ่ คิมอยู่ไสเอออยู่ผุ่น
หยังวะ
เอา
มีความ มีสัญชาตญาณสร้างวะ
บ่มีความพร้อมเลยนู่นนี่
โอ้ย
นี่หยัง
ตัวคนก่อคนมาได้ต่อเลยน่ะ
ต่อต่อเลยบ่
โอ้ย เอายาวๆหน่อยหน้าเว้ย
อันนี้
เอาไหมเนี่ย มุนน้อยเดียวล่ะ ไว้สนิทกับบลมหรอมั้งเนาะ
เออ
สิไปมวนให้ยังละสั่น สนิทกับพ่อบ่ การอีกบ่
เอาไปอีก ตอกลักไว้ฮะนะ
บ่เป็นหยัง
ตอกลักตีนบ่ายบ่เป็นหยังมาสั่นว่า
โน โน
พอซักไปแล้วพอซักแล้วลงกันอยู่
โน
แน่ใจนะ
โอ้ย
โนมันเสือกฟางหยังอยู่ในแอวเท่าหั่นโน
เข็มขัด
เข็มขัดเข็มขัด
โอ้ ยน้องบักหลาเอ้ย ส่งอันนั้นบ่ส่งอัน ส่งคาบบ่ล่ะ
แมน
โอ้ยน่ะ
ไอ้สิ อันดีๆมันดีๆก็มีดอกของบ่ใส่
ฮะ เฮ้ย โทษเนาะเฮ็ดสมคนแท้ๆคนก็แฮงรออยู่
มาตรฐานครับ ประสบการณ์สามสิบปีรับประกัน
นะ ตั้งเสา อันนี้มันสิต่อป่ะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวค่าโฆษณาก่อน ดีค่าที่นิ้วประมาณนี้ โอ้ย โอ้เครื่องหมดมีแต่สายไอโฟนนะวะ
เหลือเครื่องเดียวแต่ว่าไรโน่
มีป่ะเจ้า
มา
เหลือ
ปูมา เอาสีมา เอามาเลยตัดนี่มา เลยนี่ไหม ตัด เป็นคนเลื่อยวะ เลื่อยวะเลื่อยถอยเหรอ เลื่อยถอยเหรอ เอากับปูนุ
ตะปูอยู่ใส่เหรอลูก
จะปูยุ่น ในในทางหนก มีบ่ทาง ตรงฝ้า
ตรงไหมกับตัน
ตรงครับลุง
ตรงก็เหรอ
อะไรวะ
ผมไม่เลยตรงแล้ว
ตรงอย่างเดียวคุณยืนเบิ่งอยู่บนกระตรง ยืนเบิ่งอยู่ประตูห้องน้ำบนกระตรง
อืม
ป้าแตนโอนยัง
โอ้ยนู่น
ตึงมาเลยวะลุง ลุง
หืม
ตึงมาเลย
อืม
กลับไม่ได้เลย
โอ้มืดมาอีกแล้ว
ขอบคุณครับ
สิบคลิป สิบเอ็ดคลิปอยู่ อืม เดี๋ยวกี่คลิปคุณ
พ่อไปลุง ไม่
ปูนอะไรบ้างที่หกเขาอะไร
ฮะ
แค่ปูนอะไรที่หกเขาอะไร
เอานี่ดึงแล้ว
เอ๊ะปูนนี่ดิ
บอก
มันบ่ได้ยากเด้
ตั้งเป็นบล็อกขึ้นชื่อ
เป็นข้อมูลเลยเลย
เออก็ตั้งเป็นตอมอชื่อ ครับ
มันแข็งมาแล้วค่ะ
อันไหน คนดีล่ะ
เจ้าคนดิ
กูบ่ถึงเลขนะคนเลย
เออ
อ่าใครใครจะกันบ่ซื้อหลายหน่วยนี่
ข่อยว่า ข่อย ข่อยก็บ่มีแห้งกันเนี่ย
ยังไปซ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันอันผู้ไม่แห้งเพิ่นสิคนเองก็ได้
เอ้ยมันมันนะเลิศ
เพิ่นมันเสื่องนี่เอาลบ
โอ้
เพิ่นมันเพิ่นสิคนเองก็ได้
บ่ถือ เห็นว่าข่อยบ่ถือก็จะสู้ข่อยแห้งหลาย
แต่พอได้คือสูงอ่านเพิ่นมาน่ะก็ทับตกถือกันน่ะมันแตกเรียบร้อยเลย ลมพัดไปเดี๋ยวตกได้
งวดใดก็เสียดงวดใดก็เสียด งวดหน้านี่ละมึงมาแท้บัดนี้ศูนย์แปดนี่
โอ้ยสมีแล้วพอดีเท่หนูเอ้ย แห่งเร็วพร้อมนี่
เดี๋ยวน้ำเพิ่มบอก
บ้า เต้นเต้นเพิ่มลุงแล้วก็สิให้หรอก
หมดเพิ่น
ไปหาสัญญาณอยู่ เราไปหาสัญญาณมองลงคลิปอยู่
ลุงให้ภัยแล้ว
ปลายออกนอกนิดนึงครับ
ตรงไหม
ปลายออกนอกนิดนึงครับ โอเคครับลุง ลิงไม้ลุงตอนนี้
อ๋อไออันเพิ่นนั่นกับเมื่อบ่เมื่อบ้านบ่ อันคุณใส่ไส้น่ะนะ
นี่ก็ คนปูนไว้ได้ครับผมเพิ่นสิได้เทใส่
อ๋อ
นี่คนปูนไว้นี่ก็จะเทใส่ตีนเสานะครับผม
อ๋อ มากองเชียร์ อ๋อ
ตีนเสาต้องคุณครับ นะ กำลังต่อ มันจะยกเสาขึ้นนะครับผม
โอ้ยอยากไปตีซอยมึงเด้วะ
อ๋อ
เป็นหยังดอก อืม โว้ย
<laughs>
กันมาอยากไปตีซอยเพราะว่าเฮ็ดบ้านโดนมือบัดนี้
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ